สอนไอเดียแต่งตัวเสื้อเรดบูนะครับโอ้โหอัปเดตเข้ามาใหม่ฮิตมากนะครับเสื้อตัวนี้ต้องติดดาวเลยนะครับในส่วนของเสื้อกับกางเกงแล้วก็หัวขาวตัวนี้นะครับโอ้โหอย่างฮิตเลยนะไม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกางเกงดำแล้วก็ทรงผมใหม่นะครับทรงผมสีขาวอันนี้ก็เท่เลยครับแล้วก็แว่นตาในส่วนของตัวนี้นะ แล้วก็เป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับชุดไฟนะครับหรือว่าเซตเพลิงนั่นเองนะครับก็จะเป็นหัวบาวานนะครับกางเกงไฟนะครับหน้ากากไฟนะครับเป็นแบบอันนี้พี่ชอบชุดนี้นะครับเป็นแบบไฟไฟเปลวเพลิงอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับชุดนักแข่งนะครับนี่ใส่หมวก F ชุดไหนก็ตึงนะครับมาพร้อมกับกางเกงนักแข่งที่เข้ามาล่าสุดนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหเห็นไหมอย่างโหดนะครับหรือไม่จะเป็นในส่วนของเซตนี้นะครับเซตสีฟ้านะครับนี่กางเกงสีฟ้าเสื้อสีฟ้าแล้วก็ตาสีฟ้านะครับถ้ายังไม่ชอบก็จะเป็นในส่วนของหมวกนักแข่งนะครับแล้วก็กางเกงสีขาวดำขาสั้นตัดกันแบบนี้นะครับโหเข้ากันสุดๆนะครับก็คนไหนที่ชอบก็อย่าลืมบันทึกคลิปแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ